สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขกันครับเมื่อออกสวนมาปลูกกระหล่ำครับ มาสร้างภาพปลูกกระหล่ำ ร่มขนาดไง แต่ทะเลทรายเป็นดินทรายแล้วว่าปลูกหยังก็งาม ปุ๋ยเขาดีเนาะ บ้านนี้ ปลูกบ่โดนครับสองเดือนสามเดือนก็ได้เก็บแล้ว กะหล่ำเดือนกะหล่ำเดือนเหมือนกะหล่ำปี ปลูก ก็บ่โดนครับเสียบเอาเสียบเอาเลย แรกๆ มื้ออื่นเช้านะเพิ่นสิปวดหน้าขาเบิดปวดได้นั่งอยู่เบิดมื้อเนาะ เดี๋ยวสิปลูกแล้ว ปลูกจั่งใดก็ติดกับน้ำเขา ปุ๋ยเขาดีไหม ผู้ไง ไง เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันของเขาเจ้าปลูกครับ โอ้ย ลมไงขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ครับผู้เพิ่นปลูกไป ปลูกถอยหลังครับถอยหลังคือจั่งดำนานี่ล่ะ เสียบเอาเสียบเอา พุ่นครับดินทรายแต่ว่าพุ่นทั้งเบิ่งผักที่เขาเจ้าปลูกแล้ว ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ครับพาไปเบิ่งงามขนาดเด้ผักที่เขาปลูกแล้ว นี่กะหล่ำ กะหล่ำมันทั้งนั้นผักกาดแก้วครับ หญ้า ถือว่าบ่มีดอกครับแม่นบ้านเฮานี่ห้วย หญ้าอยากบอกอยู่ <coughs> ผักยังงามครับพี่น้องเอ้ยกำลังห่อพุ่นทั้ง กาดแก้วกำลังสิห่อ นี่มันกะหล่ำแดครับ ใส่ระบบน้ำหยด จักหน่อยก็ได้ห่อเมี่ยงครับ แต่ขุนช้างก็หลับตายิบๆใส่ผมอยู่นะ ขุนช้างแถอย่างเดียวจึ๊กครับ เดี๋ยวก็ได้ห่อครับเดี๋ยวก็ได้ห่อแล้วเดี๋ยวก็ได้ห่อเมี่ยงแล้วพี่น้องใส่ต้มมะม่าเนี่ยนี่เนาะ นี่ งามงามขนาดเลยโอ้ยสุดยอดเลยครับ เกษตรบ้านเขาเจ้าอืม นี่ อีก ประมาณบ่ถึงเดือนครับน่าจะได้ตัด ประมาณเริ่มห่อแล้ว เริ่มห่อแล้วครับ เริ่มสิเป็นหัวแล้วผักกาดแก้ว ทั้งพุ่นก็กะหล่ำครับป่าพุ่น ป่าใหญ่ป่าใหญ่พี่น้องเอ้ย ผักบ้านเขา เฮ็ดหยังก็งาม ปลูกหยังก็งาม มันย้อนแสงแฮง เขาก็บ่อึดหม้องขายพร้อมเนาะ บ้านเขานี่บ่ปลูกกินเด้ครับ บ่คือบ้านเราเดะ มีเม็ดมีในก็ปลูกกินเอง บ้านเขานี่ซื้อกินอย่างเดียวครับ เขาบ่ให้กันกินพร้อม คันให้กันกินมันก็บ่ได้ขายครับ บ้านเขาเนาะ บ้านเราว่า โอ้ เอาไปแบ่งผู้นั้นผู้นี้แหน่ แบ่งแม่ป้าพ่อลุงแหน่ เพิ่นว่า คันปลูกหลายเนาะ หญ้าก็ถือว่าบ่มีครับส่ำนี้เนาะ บ่ได้ว่ามีหญ้า ถือว่าบ่มีดอก อือ นี่ครับ เขาเจ้าเราก็เกิด อันนั้นก็ปลูกใหม่ครับ คน คนไทยครับ คนไทยครับ ไทยกับอินโดครับมาปลูก ผมก็มาย่างเลาะอยู่ครับ บัดละไปก็โดนเนาะ นี่ครับ มันถูกน้ำแล้วมันเปียกมันนั่นเริ่มสิแน่นแล้วพวกมัน อันนั้นเขา เขาก็ปล่อยน้ำเลยครับ บ่ทันแน่น ลมแรงครับ ลมแรง อิสราเอลนี่ ลมบักอย่างคักเลย หน้าหนาว หนาวก็หนาวคัก หน้าร้อนก็ร้อน แดดแจ๊แจ่มสี่สิบบวก หนาวคัก ตัวเลขตัวเดียวครับ ตัวเลขตัวเดียว ทางภาคเหนือหิมะลงเดี๋ยวนี้ หิมะลง เขาเจ้าก็สิจัดไปเที่ยวเนาะ จัดไปเที่ยวหิมะ โอ้ย แต่ว่าหน้าบ่แตกแหม ลมบ้านเขาหนาวซื่อหน้าบ่แตก <laughs> บ้านเราพัดแตกแหม พวกหน้าพวกหยังแตกเนาะ บ่เข้าใจคือกัน ลมวีวี ลมหนาววีวี ลมเดือนหนึ่งเดือนสองเนาะ เดือนผู้เฒ่า หยาตาพี่น้องเอ้ย หาเลาะเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดเวียกพี่น้อง เจ้าของหยุดมื้อนี้ วันหยุดครับเลยได้ออกมาเลาะนำสวนนำรั้วนำสวน พู้นก็ขุนช้างอยู่นั่น ไอ้หนุ่มเมืองวานร อืม เขาปล่อยมาจนบ่เปียกน้ำ มาเบิ่งอีกอาทิตย์หนึ่ง ฮ้วย ต่างตาเดะครับ เบิ่งแหน่น้ำ บ้านบ่มีฝนดอก ทางพี้ ฝนก็พอปานนั้น แต่ว่าน้ำจักมาทางใด ดีดี การเกษตรบ้านเขาพี่น้อง หญ้า แปลนแปลนดีคักเนาะ <laughs> เขาฉีดยาคุมครับฉีดยาคุมอยู่เดะ เดี๋ยวก็ห่อหัวห่อหยังล่ะพี่น้องเอ้ยบัด ก็ได้เก็บอีกบ่โดนได้กิได้ผักกินไปเรื่อยครับมีหลายชุดเขาเจ้าปลูกเป็นชุดเป็นชุดไป เขาเจ้าก็คำนวณดีอยู่ พู้นแบกผู้ละถาดละถาดนำมา ลำเบี้ยเบิดก็เข้าบ้านครับลำเบี้ยเบิดเข้าบ้านอืม อืมหน่อยอัน แต่ภูเขาครับบ่มีกกไม้ภูหัวโล้นเขาหัวโล้น ฝั่งนั้นก็ฝั่งจอร์แดนครับจอร์แดนเด้ทาง ฝั่งนั้นจอร์แดน ภูเขากั้นกันทางพู้นแม่นอียิปต์ครับอียิปต์อียิปต์ทาง ประเทศบ่ใหญ่ครับ เป็นประเทศน้อยน้อย แต่ว่า การเกษตรของเขา อันดับต้นต้นครับ จักต้นเท่าใดล่ะผมก็บ่รู้มันต้องอยู่ต้นต้นอยู่แล้วล่ะมันส่งออกส่งขายได้เบิดอะ อืม ดำก็คือจั่งดำนาครับดำถอยหลังถอยหลังไปแล้วแต่ผู้ถนัด ไอ้นั่นก็ไอ้หนุ่มสุโขทัยครับ สุโขทัยระทม ไอ้หนุ่ม เจ อาร์ อืม ลำเบี้ยแต่ว่าปวดหลังปวดเอวขนาดเด้อพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าอยากบอกอยู่บ่อยากตื่นพู้นแหล้ว ปวดหลังปวดขา เขียวชอุ่มงามคัก คักเขาเนาะ งามคัก ขุนช้างเทิง <laughs> เฮ็ดงานเทิงห่มผ้าไปพร้อม <laughs> โอ้ยสะออนซอนมันนี่ดิ คือบ่ดังไฟพร้อม <laughs> เขาเจ้าสร้างคอนเทนต์ให้กันเนาะ เออผู้จังจัง ครับ ไปสิกำลังสิมาก็มาครับมามาหมานอยู่เดะ มันบ้านเขาหมานอยู่เดะ จ้างบ่ได้ก็ได้อยู่หกเจ็ดหมื่นอยู่ บางหม้องครับบางหม้องก็ได้เป็นแสนหมานอยู่สำหรับผู้บ่เล่นเหล้าเล่นยา คันมาแล้วเล่นยาก็บ่เหลือครับ ครอบครัวก็บ่เหลือคือกันล่ะทั้งวัน หายาก เงินนี่หายากก็ใช้ง่ายเนาะ หาเงินหาง่ายใช้ยากใช้ง่ายอะไรเงี้ยเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ เรามาไกลเราก็ต้องเก็บกำเราค่อยเก็บค่อยกำเอาครับ ไอ้หนุ่มขุนช้างหรือขุนหี บ้าน อะไรไม่รู้ จึ๊กครับไปครับพี่น้อง